โอเคนะวันนี้เรามาเล่นเกมมินิเกม skywar นะครับผมทุกคน นะ แป๊บนึง เล่นยังไงวะ โอเค ฮึบ diamond โอเค ปั๊บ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  มาดิ มาดิ แน่งมาดิ แหลกเนาะ โอ้ย แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งมาดิ มาดิ เออเหอะ กันไฟก่อน อันไหนอันไหน อันไหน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  อันไหนเด้อไม่ได้แดกหรอกบอกเลยไม่ได้แดก จึ๊ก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 เอาเอาเอาเจ็บเจ็บ โอ้ไม่มากูไปละ เอามีธนู มึงก็ไม่เล่นตั้งแต่แรก อ่ะแล้วกูไม่มีเลือดด้วย โอ้แหลกชิบหายเลยโอ้โห เอาคนหายหมดนี่ โอ้ใครมาตัดหญ้าแถวนี้วะอีเวนเอ้ย น่า สี่คนแล้วเย่ อ้าวคนไปไหนหมดเนี่ยฮัลโหล อีก15 วิครับท่านผู้ชม อ่ะทีอย่างนี้มึงรีบเข้ามาจัง เอาเข้ามาซะแล้วเยอะเลยนะมึงนะเออ ตรงนี้ก่อน เอ้ยฟิตแอนด์สติล ฮึบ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  แป๊บนึงใส่เกาะก่อน หนึ่งหนึ่งสองสาม สี่ห้าโอเค เอามาเป็น3โอเค ฮึบฮึบโอ้โหโคตรแหลกเลย เอามาทำไมเนี่ย แน่จะเล่นยาเหรอไอ้น้องไม่ได้กินกูหรอก ไปแล้ว กูมาแค่นี้แหละ อะเจอะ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  ฮึบฮึบ เอามึงโง่ไหมนี่ ฮึบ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  เดี๋ยวเมาส์ฮัลโหล โดนตุ้ยตูดแบบนี้ก็ไม่เอานะ ฮึบลืมเก็บลาวาฮึบ พับพับ ฮันแน่ฮันแน่จะเล่นเหรอจะเล่นเหรอไอ้หนุ่ม พี ไอ้โง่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 มานี่ไอ้โง่ไอ้โง่ โอ้โหโดนกูเฉย โดดกูเฮียแล้วไอ้เวน ลงตรงนี้ก็ได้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  เอา skeleton ฮัลโหล ฮัลโหล กันไฟนี่ ฮะ อาหารสวย stone เอามานี่ เอายังไม่หิว ฮึบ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  โอ้โหเก็บ2ครับจังหวะนี้ทุกคน ถึงอยู่ใช่ไหมไม่รู้แต่โดดไปแล้วเย่เย่ มีอีกตัวหนึ่งอยู่ไหนวะฮัลโหลอยู่ไหนฮัลโหล อยู่ไหนวะ โอ้ เอ้ยโอ้โหกดผิดอีกเวนเอ้ย การคิวได้ที่1นะครับทุกคนนะ โอเคนะครับคลิปนี้ก็ จบเท่านี้นะครับผมนะ โอ้เดี๋ยวแหลก อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมนะโอ้เดี๋ยวแหลกวะ โอเคไปแล้ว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 คืออะไรวะ จิ๊บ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 เสียเงินไหมนี่ ตึบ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  คือ คืออะไรหรือ เสีย1,000อีเวนเอ้ยเงินกู โอเค ไปแล้ว